ช่วงนี้มาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะสำหรับระบบเตือนภัยน้ำท่วมและก็ดินโคลนถล่มนะคะกำลังเป็นสิ่งที่รัฐบาลเร่งดำเนินการเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงลุ่มน้ำยมได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดนะคะติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ทันน้ำ Water Watchdog กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ การจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำยมเป็นสิ่งที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญไม่น้อยกว่าลุ่มน้ำอื่นๆเลยนะคะเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติคุณปลอดประสบสุรัสวดีได้เรียกประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำยมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ลุ่มแม่น้ำยมครอบคลุมพื้นที่ป่ากว่า เจ็ดล้านสามแสนแปดหมื่น ไร่ ปัญหาหลักๆของลุ่มน้ำนี้คือพื้นที่ไม่มีคุณสมบัติดูดซับน้ำ ปริมาณน้ำในแต่ละปีก็ไม่สม่ำเสมอกัน ไม่มีเขื่อนเก็บกักน้ำ ไม่มีการสร้างแก้มลิงที่เป็นระบบการจัดการน้ำ ทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีค่ะ มีการสั่งให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมป่าไม้สำรวจประเภทของป่าภายในสองสัปดาห์และให้ดูแลพื้นที่ป่าเหนืออ่างเก็บน้ำเพื่อให้มีศักยภาพในการกักเก็บน้ำได้มากขึ้นค่ะ ส่วนพื้นที่ราบให้บูรณะห้วยหนองคลองบึงตามธรรมชาติเพื่อใช้เป็นที่เก็บน้ำถาวรและสร้างระบบเชื่อมต่อเข้ากับคลองต่างๆรวมถึงการสร้างฝายขนาดใหญ่ตลอดลำน้ำยมเพื่อชะลอการไหลของน้ำและการกักเก็บน้ำเช่นเดียวกับระบบของประเทศสหรัฐอเมริกาส่วนพื้นที่สูงให้สร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อตัดยอดน้ำที่จะไหลลงสู่แม่น้ำยมและจะมีการสร้างระบบผันน้ำข้ามลุ่มน้ำยมและลุ่มน้ำน่านเพื่อใช้ในการระบายน้ำและการชลประทานด้วยค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับการดูแลพื้นที่ป่าและการรักษาต้นน้ำตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชประสงค์ให้มีโครงการจัดพัฒนาที่ดินแบบใหม่ หลังจากพระองค์ทรงศึกษาและพบว่าเกษตรกรไทย มักนิยมปลูกพืชกันในช่วงฤดูฝนเท่านั้น และเชื่อกันว่าฤดูแล้งจะขาดแคลนน้ำปลูกพืชไม่ได้ จึงมีพระราชประสงค์ที่จะทำให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า หากมีการเก็บกักน้ำไว้แล้วจะสามารถเพาะปลูกได้ ดังพระราชดำรัสเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ว่า พื้นที่ที่จะเพาะปลูกได้ แม้จะเป็นพื้นที่แห้งแล้วก็ตาม และในท่ามกลางความเชื่อที่ว่าฤดูแล้งไม่ใช่รายการเพาะปลูกก็ตาม ให้สร้างอ่างเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรยามเมื่อฝนทิ้งช่วง โดยพระองค์ทรงเลือกบริเวณพื้นที่ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อเป็นพื้นที่เดียวกัน ในตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำ ตำบลกลัดหลวง และตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี จัดทำโครงการให้เป็นแหล่งพัฒนาที่ดินแก่ราษฎรเข้าอยู่อาศัยและทำกิน โดยให้กรมพัฒนาที่ดินเป็นเจ้าของเรื่องร่วมกับส่วนราชการอื่นๆ ทำการจัดสรรที่ดินที่พัฒนา แล้วนำโครงการในพระราชดำริต่างๆ มาดำเนินการ ซึ่งทำให้โครงการพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์ หนองพลับกลัดหลวง เป็นแหล่งสรรพวิชาด้านการพัฒนาที่ดินที่สำคัญแห่งหนึ่ง เป็นผลให้พระองค์ทรงพอพระราชฤทัยที่ทรงทราบว่า แห้งแล้งก็ยังทำได้ ยังทำกินได้
รอบรู้กับสบอชวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำยม เริ่มสบายใจได้แล้วนะคะ เพราะสำนักนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติกำลังเร่งวางระบบเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มลุ่มน้ำยม เพื่อแจ้งเตือนประชาชนให้เร็วกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะโดยจะนำร่องในจังหวัดแพร่ สุโขทัย และพื้นที่อีกหลายแห่ง ที่มีเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม จนมีผู้เสียชีวิตเบื้องต้น ประธานคณะกรรมการการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ คุณปลอดประสบสุรัสวดี ได้สั่งให้อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ไปหาแนวทางในการวางระบบเตือนภัย ว่าจะทำอย่างไร ซึ่งจะต้องมีแนวทางแก้ไขปัญหานี้ให้เรียบร้อยภายในสองเดือนค่ะถ้าการดำเนินงานเป็นไปตามแผนทั้งหมด ก็จะช่วยลดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน อันเกิดจากน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในลุ่มน้ำยมได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูการใช้ชีวิตอยู่กับน้ำของชาวบ้านที่เคยถูกน้ำท่วมกันค่ะ ว่าเขามีวิธีการเตรียมตัวรับมืออย่างไรกับน้ำท่วมในปีนี้กันบ้าง สำหรับวันนี้รู้ทันน้ำ สวัสดีค่ะ